โอเคครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนครับผมก็กลับมาพบกันเดิมกับ DVG Channel กันเช่นเคยครับผมแล้วกับเกม Minecraft กันอีกมันมีชื่อว่า Squid Challenge นะครับผม แน่นอนครับ แล้วผม ไม่สนใจผมก็ปิดเลยนะครับ เมื่อแน่นอนครับผม Squid Game นะครับผมโด่งดังนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ ทุกคนก็ช่วงนี้นะครับผมก็โควิด -19 ก็ระบาดนะครับผมสำหรับ ใครนะครับผมที่ มีทริปพักผ่อนกับครอบครัวนะผมก็ save ตัวด้วยนะครับผม ก็ save ตัวด้วยนะครับ ก็ save ตัวด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะผมที่แบบมั่นใจว่าจะสามารถรับมือกับ เชื้อไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนได้นะผมก็ฝากคอมเมนต์มาบอกนะครับว่าวิธีการรับมือกับโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยนะครับ ก็ ใครมีวิธีการรับมือกับ เชื้อไวรัส โควิดสายพันธุ์โอมิครอนนะครับผมก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับว่ารับมือกันยังไงนะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะมีการรับมือนะครับผมซึ่งช่วงนี้นะครับไวรัสสายพันธุ์ใหม่ก็มาเรื่อยๆนะครับผมก็เป็นสายพันธุ์โอมิครอนนะครับผม ก็บอกได้คำเดียวครับว่าบางคนก็มีวิธีการรับมือกับสายพันธุ์โอมิครอนนะครับผม ใครที่ ผมก็อยากจะบอกเหมือนกันนะครับว่าใครก็ตามสำหรับคุณผู้ชมบางคนนะครับที่ อยากจะ ไปเที่ยวนะครับผมหรือมีแบบมีหรือว่าไปกินข้าวสังสรรค์กับเพื่อนนะครับผมก็ช่วงนี้ก็น่าจะ งดไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ช่วงนี้นะผมก็มีไวรัสสายพันธุ์ใหม่มาแล้วนั่นก็คือ โควิดสายพันธุ์โอมิครอนนะครับผมก็ พวกเราก็ แน่นอนครับพวกเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับผม ครับผม ครับผมเมื่อกี้ช่วงนี้นะผมก็ ตอนเมื่อกี้นี้ ขออภัยที่ต้องตัดคลิปไปนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ยายเรียกให้เอาเสื้อผ้าไปซักนะครับ เอ้ยไม่ยายผมเรียกเนาะว่าให้เอาเสื้อผ้าที่ผมจะใส่ครับ เสื้อแขนยาวสีขาวๆนะ ให้เอาไป เรียกว่าซักนะครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้เพราะว่าวันศุกร์นี้นะครับผมจะพาไปกรุงเทพนะครับ ผมแน่นอนครับ แน่นอนครับผม DVG Channel นะครับผมทัวร์วาไรตี้นะครับผมก็จะได้ไปกรุงเทพนะครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้ไปทัวร์อีกแล้วนะครับ เพราะว่ารอบนี้คือรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มีไม่ก็รู้ได้คำเดียวว่าไม่รู้ว่าจะได้ไปพาไปทัวร์ที่ไหนนะครับ ก็ถ้าได้พาไปทัวร์ก็เดี๋ยวผมจะ ถ้าได้ไปพาไปทัวร์ที่ไหนเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเคนะ โอเคครับผม นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับผมโควิด-19 ก็ระบาดนะครับ ผมเลยทำให้ผมไปไหนไม่ได้นะครับ เพราะว่า เราก็ไม่สามารถพาไปทัวร์สถานที่อะไรเงี้ยจังหวัดต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมแคสเกมอยู่ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ แน่นอนครับ ทัวร์วาไรตี้จะได้ลงนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็เริ่มเกมเลยก่อนนะครับ ผมก็โอเคครับ คุณผู้ชมคิดว่าไหนครับ อัน ไหนดีครับ เรียกว่า ผมว่าถ้าผมเดานะ ผมว่านะ ขวาร้าย ผมว่าขวาน่าจะร้าย ซ้ายน่าจะดีนะ โอเคขวา นี่ว่า นี่ไปเลยครับ เนี่ยนะ ถูกครับผม คุณผู้ชมคิดว่าอันไหนครับ ช่วยหน่อยครับผม คิดว่าไหน อันนี้ใช่ไหมครับ โอเค งั้นไปกันเลย ปับ ไหนดูซิ ใช่ไหม ใช่ครับผม คุณผู้ชมคิดว่าไหนอีกครับ มีอันไหนอีกไหมเอ่ย อันนี้ใช่ไหมครับ ไป ครับ ครับ ขวาร้ายซ้ายดี อันไหนครับ อันไหน แล้วคุณผู้ชมคิดว่าไหนอีกครับ คุณผู้ชมคิดว่าไหนครับ บอกมาเลยครับ ถ้าเรา อันนี้ใช่ไหมครับ ใช่ เรียบร้อยครับผม อันไหนอีกครับ คิดว่าอันไหนครับเดี๋ยวโอ้ใช่อันนี้สิ คุณผู้ชมว่าอันไหนครับ คิดว่าอันไหนครับ อันนี้ใช่ไหมครับ ใช่ ใช่นะครับผม แล้วอันไหนอีกเนี่ย ผมว่า นี่กัน ซ้าย ว่าขวานะครับ อันไหนอีกเนี่ย อันนี้ด่านสุดท้ายนะครับผม ด่านสุดท้ายนะครับ อันไหนอีก อันนี้ ขวาขวาร้ายซ้ายดีซ้ายร้ายขวาดี ครับ นั่นแหละครับนั่นแหละครับ ใช่ครับผมใช่อันนี้ใช่อยู่นะครับ คิดว่าอันไหนครับผมมีใครรู้ออกบ้างไหมครับ อันนี้ เย้ชนะแล้วนะครับผม ก็โอเคก็ ประมาณนี้ผมก็เป็น เป็น มินิเกมนะครับผมก็มีแค่3 mission เท่านั้นเองนะครับผมก็ตามนะครับที่ผมบอกนะครับว่า map นี้ก็เป็น map แบบว่า ผมก็ไม่ได้โหลดเอ้ยไม่ผมไม่ได้สร้างนะครับผมโหลด map มานะครับผมก็ เป็นแบบ map แบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นแบบมินิเกมนะครับผม เอ๊ะเสียงอย่างนี้ต้องเอ๊ะมีน้ำหยดตรงนี้แน่ๆครับฝนตกแน่ๆเลยนะครับ ก็ ใช่ไหม เอ๊ะใช่ไหมเหมือนมีหยดน้ำหยดลงมาเลยใช่ไหม ก็ไม่รู้นะครับผมก็โอเคครับก็มีประมาณนี้ผมก็โอเคผมก็ ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกดติดตามก็ย้ายยับผมก็โอเคขอบคุณที่ผมก็โอเคครับ ก็ ช่วงนี้นะครับโควิด -19 ก็ระบาดนะผมก็ดูแลตัวเองเยอะๆนะครับผมโอเคครับ